หญิงรฐาแซบจนชุดปิดแทบไม่มิดทริปควงสามีเที่ยวทะเลหัวหิน เรียกได้ว่านับเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีแต่ความหวานเต็มไปทุกอนูของใจสำหรับหญิงรฐาตุลตุลยเทพแต่ถ้าว่าด้วยความรักแล้วก็ย่อมมีอุปสรรคเข้ามาให้ฝ่าด่านเป็นบททดสอบในการใช้ชีวิตคู่หรือการเป็นคู่ชีวิตเสมอซึ่งทั้งหญิงและ ตุล ก็เป็นอีกคู่ที่จับมือกันและอยู่เคียงข้างกันมาตลอดจนเพราะรักแท้ที่มีให้ต่อกันทำให้เป็นพลังพาชนะทุกอย่างซึ่งก่อนหน้านี้หญิงรฐาที่ควงสามีสุดที่รักตุลตุลยเทพได้เปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกแบบหมดเปลือกหลังจากที่เคยห่างกันไปและได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหญิงได้เปิดด้วยประโยคคำถามแรงๆกับตุลแบบชนิดที่ว่าตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมีโดยในครั้งนี้ทั้งคู่นั้นได้จัดทริปไปเติมความหวานกันอีกแล้ว สำหรับหญิงรฐาที่เพิ่งควงสามีตุลตุลยเทพไปเที่ยวทะเลหัวหินงานนี้นอกจากจะได้พักผ่อนแล้วก็ได้เห็นหญิงรฐากับสามีอวดความแซ่บะแบบแพ็คคู่ด้วย ซึ่งภาพทริปนี้ต้องบอกว่าทั้งหวานทั้งแซ่บกับภาพที่หญิงรฐาโพสต์ภาพคู่โมเมนต์วันพักผ่อนกับสามี และเปิดภาพมาแต่ละช็อตต้องบอกว่าทำทะเลร้อนไปหมดหญิงรฐาที่อยู่ในชุดว่ายน้ำสุดแซ่บปิดแทบไม่มิดส่วนหนุ่มตุลนั้นก็โชว์กล้ามและความเท่ความหล่อไม่แพ้ภรรยาเลยเรียกว่างานดีทั้งคู่จริงๆทั้งหวานทั้งแซ่บแบบนี้กลับมาต้องมีข่าวดีแล้วนะจะหญิงตุล